เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับจากการที่มีการเผยแพร่คลิปภาพที่ตำรวจปราบจราจรรายหนึ่งนั้นได้ออกมาเตะระเบิดลูกเกลี้ยงที่ถูกโยนมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องตัวเองและก็รวมไปถึงเพื่อนตำรวจด้วยกันนั้น แต่อย่างไรก็ดีครับยังคงถูกกระแสโลกออนไลน์นั้นปลุกปั่นว่าตำรวจเป็นผู้กระทำซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับถึงสังคมไทยในวันนี้ที่มีความอคติความเกลียดชังเป็นตัวตั้งติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ทิ้งหมัดเข้ามุม เรื่องฮีโร่เตะระเบิด เหตุการณ์วันที่ตำรวจปราบจลาจลขอคืนพื้นที่ถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก เพราะสื่อต่างชาติหลายสำนักรายงานข่าวนี้แบบเกาะติดนาทีต่อนาที แต่ไคลแม็กซ์ข่าววันนั้นเป็นคลิปที่มีการเผยแพร่ในเว็บไซต์ข่าวระดับโลก ทั้ง บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญตำรวจปราบจลาจลนายหนึ่งลุกขึ้นจากแนว เตะระเบิดลูกเกลี้ยงที่ถูกโยนมาจากฝั่งตรงข้าม ก่อนจะระเบิดตูมสนั่น ตำรวจที่เตะระเบิดบาดเจ็บสาหัสที่ขาทั้งสองข้าง ส่วนเพื่อนๆตำรวจที่อยู่ในแนวก็บาดเจ็บไปหลายราย ตำรวจผู้นี้กลายเป็นฮีโร่ทันที เพราะแกตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเสี่ยงตายเข้าไปเตะลูกระเบิดเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองและเพื่อนพ้องหลายสิบนาย ตำรวจนายนี้ก็คือดาบตำรวจธีรเดชเล็กผู้ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปราบปรามสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรี ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาทั้งสองข้าง แพทย์ต้องผ่าตัดเชื่อมกระดูกที่ขาและอาการพ้นโคม่าแล้ว นายดาบฮีโร่เปิดใจถึงนาทีระทึกขวัญว่า ตอนนั้นคิดแค่ว่าต้องเตะระเบิดไปให้ไกลที่สุด เป็นห่วงเพื่อนที่อยู่ด้านหลังเยอะ คิดว่าจะทัน แต่ก็ไม่ทัน ดาบตำรวจธีรเดชยังระบุด้วยว่า ถ้าหายเป็นปกติก็จะไปทำงานเหมือนเดิม ไม่หมดกำลังใจหรือเสียขวัญ หากต้องไปทำหน้าที่ควบคุมฝูงชนอีกก็ต้องไป ส่วนตัวอยากให้คนไทยรักกันมากๆ ไม่อยากให้ใครต้องมาบาดเจ็บล้มตาย ไม่อยากเห็นการทำร้ายกัน และไม่คิดว่าผู้ชุมนุมเป็นฝ่ายตรงกันข้าม ผมก็ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ดาบตำรวจธีรเดชกล่าว นี่คือมุมมองของตำรวจผู้เสี่ยงตายเตะลูกระเบิดช่วยชีวิตเพื่อนๆ แม้ภาพจะออกมาชัดเจนถึงนาทีที่ระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ถูกปามากระแทกโลกก่อนตูมสนั่นหวั่นไหว แต่ยังมีกระแสในโลกออนไลน์ปลุกปั่นกันว่าตำรวจโยนระเบิดใส่ม็อบแต่ไปโดนหลังคาเต็นท์กระดอนกลับมาใส่กลุ่มตำรวจ บางก็บอกว่าตำรวจทำระเบิดหล่นทำกันง่ายๆกลับขาวเป็นดำแบบค้านสายตาคนทั้งบ้านทั้งเมืองและทั้งโลกก็ว่าได้ กล่าวกันว่าสังคมไทยวันนี้เพียงแค่ขอให้ทุกคนเลิกเอาอคติความชังมาเป็นตัวตั้ง มองทุกเรื่องตามความจริงอะไรต่อมิอะไรจะคลี่คลายได้แทบทั้งหมด